สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนเลยนะคะ ของน้องเหมยลี่นะ กลับมาพบกันนะคะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ 2 บิลนะคะ ในกลุ่ม VIP ของน้องเหมยลี่นะคะ เข้าไปนะกินเต็มทั้ง 2 บิลเลยนะ สำหรับ กลุ่มไลน์นะคะ ส่วนทางหน้าเฟซนะคะ ก็ไม่เข้านะคะ ทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะคะ เสียดายมากเลยนะสำหรับคู่นี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่วันนี้นะ ส่วนทางหน้า YouTube นะคะ กินเต็มทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะคะ ครึ่งแรกนะคะ จบเกมที่2-1นะคะ ส่วนเต็มเกมจบเกมที่5-2นะคะ กินกันแบบจุกๆกันเลยนะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 22 นะคะเดือนธันวา 2564 นะคะ วันนี้นะคะ เหมยลี่เอามาฝากนะคะ ในกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีนะคะ คู่ระหว่างนะอินเตอร์มิลานนะคะ พบกับโตริโน่นะคะ คู่นี้นะแข่งกันในเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะคะ ทุกคนขออภัยนะ ตามองไปไหนไม่รู้นะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ คู่นี้นะคะเจอกันนัดล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 14 นะคะ เดือน 3 นะคะ ปีนี้นะคะ เป็นฝ่ายอินเตอร์มิลานนะคะ เอาชนะมาได้ที่1-2นะคะ ทุกคน เรามาดู 10 นัดนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ 10 นัดหลังนะ มีชนะอยู่ที่ 8 นะ เสมอ 1 แล้วก็แพ้อยู่ที่ 1 นัดนะคะ ทุกคน ส่วนด้านสกอร์สูงแรกนะ มีอยู่ที่ 8 นัด เช่นกันค่ะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะคะ เราไปต่อกันกับทางฝั่งผู้มาเยือนเลยนะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะ มีชนะอยู่ที่ 4 นัดนะคะ เสมออยู่ที่ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ มีอยู่ที่ 9 นัดนะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 1 นัดนะคะ เราไปดูต่อกับราคาบอลดีกว่านะคะ คู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะให้กดสูงแรกนะคะที่ 1 ลูกนะคะ นี่นะคะ รอให้น้ำดีกว่านี้นะคะ แล้วค่อยกดก็ได้นะคะแล้วก็สูงเต็มเกมนะ อย่าลืมติดไว้ด้วยนะคะ เหมยลี่แนะนำนะ 2.5 ถึง 3 นะคะ มาแน่นอนนะคะ เหมยลี่คิดว่านะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ชอบจัดขัดสวนน้องเหมยลี่ได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดีๆเนาะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ แล้วก่อนจบคลิปค่ะเหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับกลุ่ม LINE นะคะ VIP นะคะ สักครู่นะของน้องเหมยลี่นะคะ นี่นะ ก็ในกลุ่มนะคะ มีนำกดบอลสดนะคะ มีบิน VIP ส่งให้ตอนดึกๆนะคะ ระหว่างวันก็กดบอลสดนะคะ ในนี้ก็จะมีหลายท่านเลยนะคะ ที่ส่งนะทั้งพี่เป็ดนะคะ พี่บิ๊กจอร์จเจดาววังมีนนะคะ ทุกคนก็ใครอยากร่วมมาเป็นสมาชิกกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะคะ แอดแล้วก็ทักมานะคะ พูดคุยสอบถามได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องเหมยลี่นะเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้เหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ